สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ลุงนันจะมายำวุ้นเส้นนะให้บรรดา FC ได้รับทาน และรับชมกันทุก ทุกท่านครับ วันนี้ก็มีเมนู ยำวุ้นเส้น ส่วนเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมาก นี่ก็คือนะฮะ หมูสับกับ หมูยออันนี้วุ้นเส้นเนาะวุ้นเส้น อันนี้พริก แดงกับหอมหัวใหญ่ อันนี้ก็มี มะนาว กับหอมผักชีเนาะก็ทำกันง่ายๆกินง่ายๆแบบสไตล์ลุงนั้นน่ะทำกันไม่ยากกินก็ไม่ยาก เราจะให้มาชมกันใกล้ๆเลยนะครับ มาทำกับ ลุงนันได้เลยครับจะมายำ วุ้นเส้นกับลุงนันได้เลยขั้นแรกก็นำวุ้นเส้นมาใส่ก่อนเนาะ เขี่ย กันเนาะเขี่ยเข้ากัน น้ำด้วย พริก หอมหัวใหญ่ ติดรสมะนาวใส่ไปเลยนะครับบีบใส่ไปเลย มะนาว ด้วยหมู คนไป ใส่ไปเลย เครื่องปรุง ไหนบอกอะไรเนาะ ใส่ยากจัง เครื่องปรุงใส่ก็ ชอบอร่อยใส่เยอะๆ พริกป่นเมื่อกี้ไม่ค่อยเผ็ดเนาะ ใส่ไปอีกนิดหน่อย เพิ่มสีสัน หอมผักชี แล้วก็คน ลองหน่อย ลองหน่อย มือเลย ยอด ยำวุ้นเส้น ทำง่ายๆ กินง่ายๆ เดี๋ยวกินกันยากใจเย็น เสร็จ ไปทานกับลุงนันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ครับ วันนี้ก็มาทานเมนูง่ายๆ กับลุงนันอีกเช่นเคยครับ วันนี้มีเมนูอะไรก็มาดูกันนะครับ วันนี้มีเมนูยำวุ้นเส้น ทำกันง่าย กินกันง่าย สไตล์ลุงนันอีกเช่นเคยครับ วันนี้มาทานวุ้นเส้นกับลุงนัน ก็ขอขอบคุณครับทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามารับชมและเข้ามาติดตามนะฮะ ขอขอบคุณครับเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะครับ ที่เข้ามารับชมนะฮะ เพื่อนที่อยู่ต่างแดน ประเทศเพื่อนบ้าน สปป.ลาว เวียดนาม หรือกัมพูชา หรือว่าต่างประเทศที่เข้ามารับชม นั้นก็ขอขอบคุณนะทุกกำลังใจเลยครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็นั้นก็ไม่มีอะไรมากมายครับนะฮะก็มีทำคลิปเกี่ยวกับอาหารการกินอยู่อย่างเงี้ยเนาะ ให้บรรดา FC ได้รับชมอย่าเพิ่งเบื่อกันครับนะเข้ามารับชมกันเยอะๆและเข้ามาเป็นกำลังใจให้ลุงนันจะได้มีกำลังใจทำคลิป ออกสู่สายตาบรรดา FC นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาทานกับลุงนันได้เลยนะครับวันนี้ก็มีเมนู ยำวุ้นเส้นครับนี่ฮะยำวุ้นเส้น ยำวุ้นเส้น นี่ยำจานใหญ่ๆกินไม่หมดนะครับเนี่ย ยำไปอย่างนั้นนะเผื่อจะกินหมดอย่าไปกินหมดหมอเขาบอกอย่าไปกินเยอะ กินแค่พอประมาณเนาะวันนี้อาหารเช้าก็กินเที่ยง กินมื้อเดียว มื้อเย็นก็กินนิดๆหน่อยๆอย่าไปกินมากกินแล้วนอนมันจะอ้วนทำให้สุขภาพเราก็ นะอึดอัดนะไม่ค่อยสบายก็ มาทานกับ วันนี้เช้านี้ไม่กินข้าวแล้วกินยำวุ้นเส้น เพื่อ ให้มีกำลังและกินยา เนาะทำไมกินอาหารการกินแต่ใน ร่างกายมั่งเราก็จะกินยาไม่ได้นะเดี๋ยวก็ร่างกายไม่มีอาหารเดิน กินยาเข้าไปจะกลายเป็นโรคกระเพาะเนาะ มาทานกันเลยครับ อร่อยจริงๆครับอร่อย หมูยอ กับ สุดยอดฮะอร่อยมากๆอร่อยจริงๆ อร่อย ดูกันให้จบคลิปนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนคลิปไปไหนนะไอ้แน่ๆๆจะเปลี่ยนอีกแล้ว ดูให้จบคลิปนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับฮะ ยำวุ้นเส้น ยอด สุดยอดมากๆ ว่าจะกินหน่อยเดียว เกือบหมดชามเลย อิ่มตื้อเลย มื้อเย็นไม่ต้องกินแล้ว เอาละครับ คลิปนี้ก็ลุงนันขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าอย่างไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงนันด้วยครับ นะฮะ จะได้มีคลิปใหม่ๆออกสู่สายตาบรรดา FC สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ